คิดอันประเสริฐอืมคิดที่อยากให้ลูกให้หลาน ได้เฮ็ดได้สร้างอืมได้สะสมสร้างบุญเออบ่ได้กินแหนงแข้งใจผู้ใดไม่ได้อวดเก่งอืมแล้วก็บ่ได้เป็นนักเลงบ่ได้ไปท้าตีท้าต่อยเด้อโยมเด้อ
ครับปู่
เออ อันนี้เป็นคำสอนอืมเป็นคำเว้าคำจาของปู่ตาปู่ชีพขาวให้แม่ครูได้มาเป็นตัวแทนอืมเรียกคือถือว่าถือดูที่บุญบารมีของเจ้าของ ดูที่บุญเคยทำกรรมเคยสร้างอืมทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏขึ้นในวันนี้ผลสรุปคือ พอคือสรุปเนี่ยจะไม่คู่บทอยากจะไหว
<laughs>
พอคือว่าโดนเถอะว่าฉันไม่คู่ว่าคือบรรยายคักแน่แถวเพราะเป็นนักบรรยายที่แม่นยืมต้องบรรยายเพราะว่าลูกหลานปึกนะยืม
ครับปู่
เพราะว่าลูกหลานบางคนเรียนไม่จบสักทีอืม
ปู่คติธรรมสอนใจ
โอ้ยเขียนบอกเอ้ยสอนแต่น้อยจนเฒ่ากับมือผู้ละคนหนังสือบ่ได้เด้อ อีนั่งนุ่นบวงอยู่เรื่องหวนอีนั่งนุ่นน่ะอืม เออเอากระดาษมาอ่านเรื่อง
ครับปู่
หัวข้อวันนี้ปู่ตาให้การบ้านเฮ้ย ปู่ตาให้การบ้านอืมการบ้านวันที่สิบหกท่านว่าสองห้าหกเจ็ดว่าใครจะสอบผ่านข้อหนึ่งอืม เก้า บวกเก้าเป็นเท่าไรเรื่อง
สิบแปดครับ
อืมนั่นแหละ ข้อหนึ่งได้หนึ่ง
ครับปู่
เพราะพอจะหลายขอเท่าพออืมมันเมื่อหลายมือปัวชักเว่าเท่าพอ <laughs> เอาแต่ขอเดียวนะเรื่องว่าเก้าบวกเก้าเป็นเท่าไหร่
ครับปู่ สิบแปดครับปู่
แสดงว่ายืมผ่านได้ แต่โม
จ้าปู่
เก้าบวกเก้าเป็นเท่าไหร่
เก้าบวกเก้า เป็นสิบหกจ้ะปู่
อืมบ่ถือ <laughs> คือเขาบ่ถือใครบอกเอ๊ะเก้าบวกเก้าเป็นเท่าไหร่ใครบอกเอ๊ะ
บ่ถูกว่ะ
เป็นสองเก้าครับ
สองเก้ากับว่าถือโอ้ยคือมันพากันปึกเนาะ
จ้าปู่
เอออีนั่งหนักน้อยเก้าบวกเก้าเป็นเท่าไหร่
สิบแปดเจ้าค่ะปู่
สิบแปดบวก
จ้ะ
เอาน้ำยืมเด้อ ห้ามเอาน้ำกันเด้อยืม
ครับปู่
<laughs>
เหลือผู้ใดอีก
เก้าเก้าบ่ปู่
เก้าบวกเก้าโอ้ยเอฟคือมันคือตอบคือว่าเรื่อง
แก้ตัวได้บ่ปู่
บ่ถูก บ่บ่ถูกแล้วปู่เพราะว่าลูกหลานก็ปึกบวกปึกเด้อปู่
โอ้เจ้าให้ปูตาสรุปคือเก้าแบบ
สู้สู้ปู่บ่ได้ครับ
ค่ะ
บักเขียดกวน
ครับ
เก้าบวกเก้าเป็นเท่าไหร่บักเขียดกวนบักเขียดกับมันตอบว่าจังไหนหูจักบอก
ตอบบ้างเลยครับปู่
เก้าบวกเก้าเป็นสิบหกว่าสั่นอันเดียวกันครับอีนั่งเตี๋ยวโม่
ครับถูกบ่ปู่บัดนี้
บักเขียดกวนน่ะ
ครับ
คือ เก้าบวกเก้าเป็นสิบหกว่าฉันเดียว
ครับ
เออตอบคือกันกับอีนั่งเตี๋ยวโม่ยังวะแต่ว่าเรื่องเรื่อง
ครับ
อย่าถามงานนี่เรื่อง
ครับปู่
อย่าถามงานนี่เรื่อง
ครับปู่ถามยางดูปู่
เออคือถามงานว่าเก้าบวกเก้าเป็นเท่าไหร่อืมงานตอบว่าเท่าไหร่เรื่องเก้าบวกเก้าก็เป็นสิบหกคือเก้าว่าใช่
สิบหกคือเก่า
เอางานกระตอบคือหกเรื่องเรื่องคือถามผู้ใดดีเนาะงานคือตอบคือหกเรื่อง
ครับปู่
เดี๋ยวถามอึนางเนานะโอ้อึนางเนาอะไรมันว่างบ่เนาะว่างเอาถามไม่คิดก็ได้อ้าวอึนางเนาะอืมเก้าบวกเก้าเป็นเท่าไหร่อึนางนาวาตอบว่าสิบหกอ้าวผู้ใดก็คือตอบว่าสิบหกเคยเริ่ม
ครับปู่
เคยบอกเอ๊ะตอบเป็นของเก่าบ่
ครับ
อืมโอ้ถามผู้ใดเนาะมันจะคือใหญ่กว่าคือตอบแต่คำเดียวกันเลย
ถามศาสตร์สุดท้ายดูปู่
เออแม่นแม่นโอ้ชาติสุดท้ายพ่อลืมไปเลยเอาอย่างนี้ชาติสุดท้ายชาติตอบได้งวดนี้ชาติสุดท้ายต้องมาหาพ่อนะ
ครับปู่
โอเคไหม
โอเคครับ
สัญญาพร้อมไว้เริ่ม
ครับแต่งขันคารวะความปู่
อืมอาแตงอืม
ครับ
เดี๋ยวแต่งขันมาของชาติสุดท้ายเนาะอืม
ครับปู่
เอออันนี้ของชาติสุดท้ายเนาะลืมเนาะ
ครับ
เออชาติสุดท้ายพ่อขอถามหน่อยงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ดถ้าตอบถูกอืมพ่อสิให้มาเด้องวดนี้มาเด้อได้คือต้มขาปลาไงมาร่วมฮึกร่วมสร้างมหาเจดีย์ชาติสุดท้ายพ่อขอถามว่าเก้าบวกเก้าเป็นเท่าไหร่ชาติสุดท้ายโอมารุกุกุชิบเท่าไหร่ชิบเท่าไหร่อืมสิบเก้าว่ากันเริ่ม
สิบเก้าสา
น่าเห็นบอก
ธุ
ชาติสุดท้ายตอบคือผู้เดียว
ครับ
โอ้ยพระกันปืนเรื่องยังหนักนอน
เป็น มาศาสตร์สุดท้ายเป็นเป็นไข่อยู่ไข่เศร้าเด้อปู่เด้อ
แต่ อืม
ครับปู่
เข้านอนได้สิบเก้าเหมือนกัน
เศร้าย้อนเลขสิบเก้ามาปู่
อืมแตงโมกับสิบหกอืม เสียจวนกับสิบหกด้วย อืมอีนั่งหน้าว่ากับสิบหกด้วย แต่ว่าศาสตร์ทุกใครตอบว่าสิบเก้าว่าฉันลืม
ถูกต้องมันบ่ปู
มันก็ถือใส่ตัวโอ้
สาธุ
ยขาจังว่าผมไม่ได้ใส่ขาค่ายเนาะ
<laughs>
เราลืมเนาะอืม
ครับปู
นั่นหลายเรื่องง่ายๆแต่ว่าตอบว่าถืออืมเห็นไหม สิบ เก้าอืมเก้าบวกเก้าเป็นสิบเก้าถูกต้องเข้าใจยังไหม
ครับปู
เออแต่ว่าเรื่องเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดอืมอืมพูดถึงว่าอืม อีนั่งนั่งน้อยก็เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดเอาน้ำเยื่อม เขาว่างั้นก็ว่าน้ำเขา
<laughs>
อืมแค่บอกเอ๋น่ะแค่ไปง่ายเรื่อง เก้าบวกเก้าเป็นสองเก้าว่าซั่นโอ้
ค่ะเก้าเก้าเลยพอแล้วว่า
ยนี่ นี่แหละเพราะว่าเรียนบ่ถูกก็คือแค่บอกเอ๋น่ะจนเฒ่าแล้วนะอืม
เรียนมาจบ <laughs> เท่าแล้ว
ให้ว่าอีนั่งแตงโมก็คือโห ลูกหันละคือสิมักหลายเนาะดากรถเนาะอืมคือสิมักดากเยี่ยมหลายเนาะ อืมเปิดแก้จังค่ะอืม แต่ชาติสุดท้ายตอบว่า สิบเก้าถูกไหมปู่ถูกต้อง
สาธุสาธุปู
อืม ถูกต้อง แล้ววันนี้ปู่ ตาและปู่คือพ่อค้าพร้อมกับปู่ลือให้แม่ครูเบิกบุญเลยวันนี้ สิบเก้าอืมอืม
สาธุ
ได้สิบเก้าอืมนั่นละง่ายๆอย่าไปว่าง่ายว่ะอืม ไปไปก็ลืมเอ้าลืมข้าวก็ได้ลืม
รับขันปู
ว่าถ้าได้รับขันลืม
รับขันก่อนปู
โอ้
ปู่กลับมาแล้ว
ว่าเดี๋ยวคือคือดอกว่าให้คนตกใจมันลืมอืม
ครับ
ก็เบาพอบ่หมดง่ายดอกมืออื่นจะสิแล้วบ่แล้วอืม อันนี้เอ็มคือผ่านมาทางช่องยืมนอนขึ้นหอดปูจ่าว่าท่านอืมแต่งขันคารวะอืมอยากร่วมบุญน้ำเฮ็ดจังไดพอจะสิได้ว่าท่านม่วน
ครับปู
กะอธิษฐานเอาทันตัวอืมเข้าใจยังไม่คู่กำลังพาทางรุ่น เออช่างมหาเจดีย์รุ่นสิบเก้างวดผู้ใดบ่เคยเฮ็ดกับว่าตีตาเบิ่งว่าไม่คู่เฮ็ดบ่น่ะอืมพากันมาเบิ่งเอา รู้จักบ่ คือให้ฮอดฉันสิบเก้าขึ้นพุ่นเด้ออืม
<laughs> ครับปู
มหาเจดีย์สิบเก้างวดสิบเก้างวดพุ่นได้อืมยายคนบ่รู้จักมาเริ่ม
ครับปู ครับ
อืมให้มันดูเด่นเนาะ
ครับปู
ตระการตาอืมอ่าให้ลูกหลาน เออถึงมือได้คือได้เสียงคารวะปูตาให้มือโขกมือดับมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยทุกทุกคนนะลูกนะจะเลื่อนจะเลื่อนทำมาค่ะคือ อันนี้อืมก็คือ เออนั่งอ่อนนี่ค่าข้ามนกขุมขอคารวะอีพออืมปูคือพอขาวปูตาอืมนำผ้าให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้อีนางอ่อนนี่ค่าคำนกคุ้มเอออยากรวมฮึดรวมทางอยากมาฮึดอืมมาหาเกิดดียังไม่คู่กับมา ออกกันคนละสิบเจ็ดบาทเพิ่นว่าอืมปูคือปะขาวว่าคนละสิบเจ็ดก็พอเนาะ
ครับปู
อามือโขกมือดับมือโขกมือหมายเด้อนั่งอ่อนนี่ซ่าเด้ออืม อันนี้อืมมือนางสมพรอาจราอืมตึกตึกพัดอืมพร้อมกับจันยานัทแคทเปอร์โอ้มาจะหนอกนึงอืมร่วมบุญเออฝากน้ำแตงโมมากคนละคลิปเก่ากับมือเริ่มอืมบอกเป็นงั้นอืมถึงจะมือน้อยแต่ก็มากด้วยน้ำใจเนาะคลิปเกิดคลิปเก่าก็เกิดคลิปเกิดคลิปเก่าคลิปเปิดก็ได้รู้ดอกลืมอืมพ่อเบาดอกคือคือดอกอย่างลืม
ครับปู่ ครับปู่ ครับ
คลิปเกิดคลิปเปิดคลิปเก่าน่ะลืมอืมได้เฮ็ดบุญหมดนั่นนะอืม
ครับ <laughs>
น่ะให้อย่างว่าว่าว่าเฮ็ดบ่ถือว่าฉันเด้อนั่งอย่างง่วงบัดนี้มากลับร่ำใหม่ว่าฉันห่วยก็ยังว่ามายากกลก็ยังว่าห่วยก็สิบ่ฮู้จักเลยอืม
<laughs> มายากล
ครับ
คือยังก็ได้โอ้บ่ได้ดอกคือคือเก่าเขาบ่ขายหมดแล้วกระปื๊ดปึ๊บก็ยังก็ว่าเก้าบวกเก้ากระปื๊ดอืมโอ้บ่ได้คำว่ายากกลต้องให้เปิดเนี่ยลูกหลานเนี่ยว่ามันปื๊ดนะว่ะอืมอ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญอันนี้ชาลิชาอุ่นแข็งว่อนผู้ตามเมาแผงลอตเตอรี่เรียกว่าฉันเมาจังไงมันอีเป่าแผงลอตเตอรี่เนี่ยอืมเอาตัวคือถูกเลิกปูว่าฉันว่าอืมเอออีนั่งชาลิขาลืมถามเก้าบอกเก้าคนเท่าไรอีนั่งชาลิขาตอบว่าสิบเก้าว่าฉันอืมเอาก็สิบเก้าก็สิบเก้ากันตัวคือว่าจังไงแต่ว่ามันมือบ่บาดนี่แผงลอตเตอรี่ขอถามเลยมารอจะพออยู่นี่แหละอืมรอพ่อเหมาให้เข้าถึงเหมาเมื่อเรือว่าฉันเริ่ม
ครับ
รอคำบอกว่าเรื่องอยู่เรื่องนั่งชาลิขาอืมว่าเคยถึงเรื่องชาลิขาเขาบอก
แม่นอยู่ปู่ เฮ็ดรถปู่
อืมจัดหนักเลยเรื่อง
ครับผม
อืมเออตัวดีนักนี่เก้าบอกเก้าน่ะอืมเปิดชุบเก้ามันมันบ่ใหายพอมันเหมือนว่าค่ะ
ใช่
เอาตัวมันได้รู้แล้วเรื่องเนาะ
เอาตัวมันได้รถปู่
เออเอาโทรไปทวนเด้อแตงโมเด้อโทรไปบอกอีนางชาลิขาว่าพ่อสิเมาตัวนี้ก็ได้อืม
ค่ะปู่ จ้าปู่
ในเมื่อชุบเก่ามันเหมือนมันบอก
ค่ะปู่
พ่อเช้าชุบหกอืมนะ
ค่ะปู่
แล้วพ่อมือว่ะนะให้มือโคกมือราบมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวบกูว่าคนนี้ไปตายใช่หรอก
มายากล
แจ็คมันคืออย่างบอกอีพอบอกว่าตัวเดียวตัวเดียวไม่คู่ว่าเอากระตัวเดียวเลยเพราะว่าเราบอกหลายตัวแต่ว่ามันหลายความคิดนะ
ครับปู่
อืมอ้าวอันนี้ผ่านมาทางช่องเขียนบอกเอ๋แชร์แล้วรวยเนาะเขียนบอกเอ๋เนาะ
ครับ
เออมือนางวานิดาวันนีมงคลชัยขวนต่อมงคลชัยเอ้ยแค่ปืนบานตายบ่เงินกับบ่มือบานค่าน้ำมุงน้ำมันมาหาอีโพว่าให้กระรอดตายว่าช่างเออขั้นเมื่อคู่บ่ทอยผู้ขับกระรอดตายบ่รอดตายหรอกลืมขั้นเมื่อคู่บ่ทอยอืมเอาอย่างนี้มงคลชัยคือรารัตเนาะอืมอ่ะค่าแค่คือมาอืมงวดถึงมานี่เด้อเอาอยากมามาบ่อยากมาเก่งใช่ ใช้กล่องเงาบ่อืม เอาให้สิบหกบาทเด้อ มงคลชัยสิบหกบาทนะอืม เอาแต่ผู้อื่นว่าให้คือพ่อว่าสั่นเอาไปได้เงินนำกันว่าเงินบ่
ครับปู
อืมแต่ว่าช่วงว่าพ่อให้มันก็ได้หน่อยเด้อ มันปึกเหมือนเรื่อง พ่อว่าสิบหกมันเอาสิบหกค่ะเอาสิบหกเนี่ยหรือมันออกหกหนึ่งไว้เรื่อง
ครับปู
เขานำหนามั้งอืมอันนี้ไก่มึงคนใช้สิบหกคือการถือว่ามันเสียสิบเจ็ดก็บ่ายอืม
เอาสิบเจ็ดมันได้บ่ล่ะปู
อืมก็เดี๋ยวจะไม่แล้วหมออืม เอามือโคกมือแรกมือโคกมือไม้อืม อันนี้เอฟคืออืมฝากผู้ใดมาหนักน้อยบ่อืมง้อของมุกดาชดาพ่อเสียงอรุณอืมข้าดาวาปูเด้อปูเด้
ค่อย เจ้าค่ะ อันอันนี้ของค่อย
อว่าสั่นเอามือโขกมือรับมือโขกมือหมันผ่านทางอื่นนั่ง
อันนี้ของครู เออครูก๊อฟ
หนักน้อย เออให้จึ๊บนั่งหนักน้อยได้อละได้โชคได้ราบคนละสิบเจ็ดบาทนะจะลืมเด้ออืมสิบเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะอืม โอ้บอกว่าบอกตัวเยอะไม่ยังคือนักใช่บ้าง
ครูกอบจ้ะปู
หืม
ครูกอบจ้ะปู
ลูกไส้หลาปู
บักคู่กอบบ่น
ค่ะปู
มันหูชื่อทางเมื่อบ่ละมือว่านอืม
ฮอดบ้านแล้วจ้ะปู
โอ้บักราพอมันเฮืองหอดเนาะได้ใช้หอดเหรียญบาทเยี่ยมมันเฮ็ดโปรยข้างเหรียญบาทอันนี้เหรียญหาเยี่ยม
ครับ
ก็จะรีบโตนชาติเนาะลูกเนาะอืม เออคุณครูกอบว่าสั่งบักราพ่อนั่นน่ะอืมอาพ่อก็สิให้โชคให้ราบคือได้มาคือเก่าได้คือมาด้วยใจก็คือเรื่องว่าหั่น
สาธุสาธุปู
บ่มือหอกคาน้ำมันอืมมาว่าหั่น พ่อก็รึกตูนลูกรึกตูนร้านกอบอื้อหรือเรื่องนี้ก็ได้คู่กอบอืม
ครับ
บักหัวหยวง อ่ะข้าอยากมาหาพ่อหรือพ่อก็คือให้เด้อลูกเด้อค่าน้ำมูกน้ำมันอืม ผ่านทางมือคู่ละปะอืมให้เขาได้พ่อบอกสิบหกคือเก่าเลยยืมอ่ะ
สาธุ
เอาให้ได้เด้ออืมสิบหกจากมากับมา
แตงโมจ้ะ
แตงโม
จ้าปู
มึงจะไปเขียวก็มันรั่วหรือแตงโมมันว่าขั้นเดืองเนาะอืมเฮือมกับว่าเฮือมก็เขียวอีหรืออีหรอเขียวงงงมาเริ่ม
ค่ะปู
ครับปู
พอท่านออกดอกเนาะอืมออกแค่ใบอืม
ปูชีปะขาว
ของอีนางแตงโมขอกราบคารวะปู่ตาปู่คือพระข้าวเรียกคือเก้าเก้าแปดอืม พ่อใส่ลูกลงตัวไรลงให้มันถือว่าสั่นอืม สิเขียนประจานนาเพื่อเรื่อยว่าสั่นว่า
อืมโค้งสุดท้าย
จ้าปู
อืม เอาอย่างนี้อีนางแตงโมอืม เอาพ่อให้ไปต่อทุ่นต่อห้องเด้อ
จ้าปู
พ่อได้คือจะขาดน้ำมือคู่เด้อลูกเด้อ
จ้า
ให้แตงโมไป สิบหกบาทอืมนะเพราะนั่นแหละแตงโมอืม
สาธุจ้ะปู ค่ะปู
ให้สิบหก
ปูของเขียดบักแอ๋ครับ
อืมอันนี้ก็เขียวอีกเรื่อง
<laughs> มันกรอบหมดแล้วครับปู
ฮู้ ค่ายกับมือจะเขียวเขียวเริ่มเฮ็ดงั้นกับบ่ได้แข่งกีรีกับบ่ได้อืมเคยบอกเอ๊ะ
ครับปู
ครับ
กระจายข้าวให้พ่อได้บ่
ได้ครับ
อืมอ้าวถ้ากระจายข่าวได้พ่อให้ติ๊บให้ติ๊บเขตบอกเอ๊ะงวดหนึ่งประจำวันที่สิบหกธันวาคมห้าหกเกิดคงท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สิบเจ็ดบาท
สาธุ
สาธุ
อ่ะกระจายข้าวเท่านั้นสิบเจ็ดอืม
ครับสาธุ
ยิ้มจ้ะปู่
อันนี้เริ่มเออแดงก็ร้องเริ่มแดงก็เริ่มแดงรู้อืม
คารวะปูครับ ครับ
ยืมขอกราบคารวะขอแขกทุกทางบุญพอผู้ขาก็อยากเป็นสะพานบุญให้ลูกให้ร่างเพิ่นได้บึงได้อ่านอืมได้คือได้สร้างน้ำมือคู่ผู้ใดก็อธิษฐานจิตเจ้าพอว่าซั่นยืมขั้นปูบ่บอกก็เขียนว่าถือเด้อว่าซั่นยืมว่า
บ่ถือแล้วครับปู
อืมเอายืมก็เขียนถือบ่ยืม
เดี๋ยวเขียนถือครับ
เขียนคือเขียนเด้อ
สิบเจ็ดบ่ปู
อืม มันก็คือถือ
ครับปู
ให้ไปเขียนคือหัวมันบ่ออกมายืม
ครับ
เอาเว้าขึ้นหยังก็ยังว่าเว้าเว้าให้คิดเนาะอืมอ่ะ
ครับปูนยิ้มฝันว่าได้ขี่รถคันมาแดงของปูถอยหลังมันมันเกี่ยวกันมันมันแม่นบ่
อืม อืม มันก็คือได้ถอยก็เริ่มรู้อืมขั้นเดินหน้าก็คือเดินหน้าแต่ว่าเรื่องฝันว่าได้ถอยก็ได้ถอยก็เริ่ม
ครับ
อืมขั้นบ่ถอยก็ต่ำหมดแล้วขั้นบ่ถอยต่ำหมดเลย
คันบ่ถอยต่ำเลยบ่ปู
ต่ำเลยแล้วอืมมันต้องถอยมันบอก
ครับ
แต่บ่ถอยต่ำเลยเริ่ม
คันบ่ถอยต่ำเลย
ต่ำเป๊ะเลยเริ่ม
สาธุสาธุปู
อืม เริ่ม
ครับ
คือฝันคิวเธอเริ่ม
พันคิวบ่ปู
ฝันคิวปนี้จะฝันอีกแค่เถื่อเริ่มฝันมือเดียวกับพ่อ
ครับ
ยืมถามว่ายืมแกโชคดีไหมขอขึ้นเมืองไทยยืมบ่มือเด้อ
ครับปู
ถามหาโชคหาราหาโชคหามันอืมเอาแต่มือกันคือคือเกิดบาทนั่นยืมนะอืม
ครับปูสาธุ
เอาไปยืมยืมจักน้อยให้กำลังเร่งใจเขาแน่นอน
ห้องลูกจ้ะค่ะ
อันนี้นาคน้อยขอกราบพระวะขอใส่คุ้มข้างบุญพ่อผู้ขาจะได้จึกดูบอกว่าว่าคือให้ร้ายเกิดบื้อพ่อคือให้เมื่อคู่ให้อีนั่นน่ะน้อยจักเก้าร้อยสิบเจ็ดบาทยืม
ครับปู
ให้ร้ายก็มูเด้อ
ครับ
จ้ะค่ะ
เมื่อคู่เขียนไว้เขียนไว้รู้
จ้ะค่ะเขียนแล้ว
เมื่อคู่คือลืมเขียนไว้เก้าร้อยสิบเจ็ด
เก้าร้อยสิบเจ็ดบ่ปู
เก้าร้อยสิบเจ็ดอืมเก้าสิบเจ็ดเนี่ยเก้าร้อยสิบเจ็ด
ครับ
ของเมื่อคู่อันนี้คือให้พื้นคือก็ให้เมื่อคู่ให้นักนอนให้พื้นให้ใจคึบเกิดคึบเกิดอืมเมื่อคู่ก็เรียกว่าอืมผู้ขาเป็นผู้นำก็คือให้ร้ายก็มูอยู่ดอกให้นักนอนว่าแค่ให้เก้าสิบเจ็ดเรื่อง
ครับปู
อืมเก้าสิบเจ็ดนั่นนะเก้าร้อยสิบเจ็ดโอ้ยงออืมเขียนงั้นก็เขียนปืนน้อยยังอย่างว่าปืนอื่นนะ
เก้าร้อยสิบ เก้าร้อยสิบเจ็ดติปู
เก้าสิบเจ็ดกับเก้าร้อยสิบเจ็ดนั่นแหละเรื่อง มือเท่านี้ละเรื่องอืมอย่าลำไรอืมเข้าใจไหมอืม
ครับ เข้าใจครับ
อืมไฟแดงน่ะยุบอืมไฟเขียวน่ะพาอืมเข้าใจโอ
ปู่
ให้ไฟเขียวเด้อปู่
เค
บ่มักไฟแดงเด้อปู่
นะ
มักไฟเขียว
เออไฟแดงยุบสักก้อนเขาจะตั้งใจอืมให้ไฟเขียวผ่านตลอดผ่านตลอดเข้าใจโอเค
ครับ
แต่ว่ารถปูน่ะอืมรถคันแดงพอน่ะไฟเขียวตลอดเข้าใจโอเค
เข้าใจครับปู่สาธุ
อืมอืมนะมือโขกมือดาบมือโขกมือหมาเด้อหวานเด้อเอาพ่อหอมปากหอมคอหรือยังลืม
สาธุครับ หอมปากหอมคอครับ ของเสี่ยจวนมาบ่ครับปู่งวดนี้
เสียกวนมันไม่กูได้หรอ
มาแปดกับมาศูนย์ครับ
เดี๋ยวกินบักข้าวคนนึง
ครับปู่
ใจเย็นก็ลืมว่า
ครับ
การค้ามือว่ามือคู่มือค่ายแต่จะเว่ายากรู้ของคือว่าอยากตรงไปได้ลืมอืมยังคือว่าช้างเอิญแค่เออจะได้ว่าเนื้ออืม
กากงกากปู
จะคืออืมก็งั้นก็เออง่ายโพดปั่นปอกกล้วยเข้าปากไปโพดต้องพิจารณาผมก่อนหรอกอืมเออขั้นคู่ค่ายมันเออมาเออปูเออจังแค่แค่คือมันก็เออมันก็สิไข่ขึ้นก็ดอกเรื่องมันนี่คือเอิญแค่ปลายเขี้ยวนี่เรื่องออกว่าปูโอ้โหคือหมายไงเนาะเรื่องเนาะโอ้ยพอกระดาษเนาะว้ายเฮ็ดกับมือไข่ไปอยู่
เดี๋ยวก็ไปแล้วปู่ ครับ แต่งให้แล้วครับปู่
อืมหูจักอยู่หรอกินน้ำบักพร้าวก่อนเป็นยังหวังมันคือหกมันคือหกใช้ชุดใหม่มาคู่ได้
มันสิหกอยู่ที่ปู่
หกหกแค่เรื่องหกอีหรือเรื่อง
ครับ หกอีหลีติปู่
แต่ว่าพ่อว่าอยากเคยใช้ชุดมือคู่แต่ว่ามันคือหกนี่
สาธุสาธุ
เพราะว่าเมื่อคู่ว่ายาเจ้าพอมันร่างออกง่ายหรือชุดใหม่ว่ากัน
ล่างออกยากกันบ่ปู่
มันร่างออกง่ายว่ากันเมื่อคู่ว่าอืม
คันเฮียใจเทิงมันออกง่ายติปู่
อืมคือออกง่ายก็ก็ร่างรู้หรอก
ครับ
คักเนาะคือว่าถั่วคักว่าถั่วคักก็หรือว่าเรื่อง
บ่ครับ
เออให้ร้อนแก้เครียดครับอืมคักใช่หรออืมน้ำหมกข้าวเขาไม่ได้กินบอกข้าวก้นโถหาสมัครสมัยหกคักคักหนึ่งหกคักคัก
หกคักๆหกคักๆกันบ่ปู่
ว่าแล้วมันคือหกใช้ของขามาเร็วๆเขาถึงได้
พ่ออยู่ปู่อยู่ข้างขางพุ่น
ใช่ได้ใช่ไหนโอ้ตาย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 อืมหกอีเรื่องหกอี
เฮีย เฮียเทิงเทิงตัวนั้นปู่
มันก็เครื่องเครื่องก็เปล่าว่ามันถือเขือเขาเนาะมันก็ต้องเงยขึ้นพวกกันเรื่อง
ครับ
เรื่องเงยใช้ข้างล่างเด้อเออโอ้มันถือว่าถือตายแต่พอถึงได้บัตรตายพวกไอ้นั่นนั่นได้คือค่าไข่บ่เนาะเปียกแล้วเรื่องหกอีก
ครับปู่
อู้ว่าถือว่ามันหกข้างล่างก็หกจนได้เนาะ
หกใส่ข้างล่างเลยบ่ปู่
เงยขึ้นทางไหนก็หกอยู่ข้างล่างเปียกเลยเนาะลืม
ครับ
ขนาดพ่อกินเขินขึ้นก็คือเมื่อ
ครับ
ปล่อยมันหกปล่อยมันเหี่ยเป็นยังมันคือต้องหกเรื่องอู้ไงอืม เอ้าอยากหกกับหกแล้วมันเอาขึ้นบ่ได้เลย
ครับปู่
มันหกเลยอืม พอหกแล้วคือจังไดพอบ่ หกแล้วก็เอาเก็บใส่ไปยืม
เอาเจ็ดใส่
เออก็แล้วเท่าไหร่ยืมเอาไปก็ได้ยืมแล้ว
ครับ
เออเอาเกียร์ส่วนบ่ตอบบ่ตอบอืมใช้เอาค่ายค่ายมาก
ครับ <laughs>
ว้ายมือค่ายวัดอะไรเออบ่เร็วก็ยืมอืมก็จะได้ตอบคำถามยืมอีกอะ
ครับ ครับปู่
เออยืมก็ถามว่าจานอันนี้มันจานผู้ใดอืมจานอันนี้มันจานผู้ใดอืมกับจานก็มีแหละยืม
ครับ
จานนี้คือจานคือหยังจานคือหยังพออืมจานคือหยังยืม
นะครับ
จานคือหยัง
จานคือเจ็ดครับ
อืม
คือศูนย์ครับปู่มันมุ่นเนาะ
จานก็เก็ตเลยยืม
เจ็ดบ่ปู่
อืม วันนี้ตอนยืมคือถามฟอมปักผ้าว่าได้หกมาเริ่ม
ครับ
โอ
ก็ได้จบข่าว้เท่านี้ก็
จบ
ส
ยืมเอา
ครับสาธุ
าธุสาธุ
อ้าวให้ลูกรักมือโชคมือแรกมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญลูก
สาธุสาธุปู่
สาธุสาธุปู่
ไปเดาถือ ไปนั่งเขียน อันที่ไหนในตอนสุดท้าย
เออ
ปู่ได้ตอนสุด